สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีมากเลยนะครับ ผมจะมาสอนท่านผู้ชมเกี่ยวกับวิธีการรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ใครที่เป็นปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้าอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ครับผมมีวิธีที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นหายทรมานจากไอ้โรคนี้นะครับ คราวนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราก็ต้องมาพูดก่อนนะครับว่าเราเป็นหรือเปล่านะครับ อาการของมันก็คือปวดสะโพก หรือปวดรอบๆเอวนะฮะหรือปวดในก้นกกลึกๆในแก้มก้นลึกๆนะครับคราวนี้ก็จะลามครับลามลงขาลงฝ่าเท้าชานิ้วเท้าบางทีก็แสบร้อนที่หน้าแข้งที่ข้อพับนะครับแล้วแต่เนาะอาการจะวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นแรกๆก็อาจจะเหมือนกับเคล็ดๆขัดๆยอกๆครับ นะก็ซื้อยามากินบ้างก็เบาลงไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับพอปล่อยนานเข้านานเข้าเป็นเรื้อรังกลับมาเป็นอีกได้นะครับเป็นเป็นหายหายเป็นหายหลายๆปีเข้า ก็คิดว่าไม่น่าเป็นอะไรนะครับคราวนี้มันก็จะลุกลามแล้วครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุสำคัญเลยคือเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันปวดสะโพกร้าวลงขาคงจะเกิดจากการทำงานมากทำงานหนักอะไรเงี้ยเนาะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คราวนี้พอมันลุกลามมากขึ้นมันจะทำให้เรานั้นเดินไปไกลไม่ได้ครับ เดินไปประมาณสักสามสี่ก้าวเนี่ย เราจะต้องนั่งแล้วครับเราจะรู้สึกว่าเราเดินผิดรูปนะครับมันปวดนะครับ มันจะแข็งไปทั้งหมดนะครับแข็งเอวแข็งก้นนะแข็งขาเดินแล้วปวด เสียบุคลิกโคตรๆนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับเมื่อมันไปถึงจุด สูงสุดของมันนะครับโคม่าสุดๆแล้วนะครับ เราจะต้องยืนไม่ได้ครับยืนก็ปวดครับต้องนั่ง นั่งก็ยังทรมานอีก นอนเลยครับนอนเลย นอนรู้สึกดีนะครับผมหนึ่งนี่แหละครับเป็นผู้ป่วยที่ขั้นสูงสุดขั้นโคม่าก็คือนั่งไม่ได้ยืนไม่ได้ครับปวดครับต้องนอนครับนอนจะรู้สึกเบาสุดไม่ใช่ว่านอนแล้วจะหายปวดนะครับยังปวดอยู่ครับแต่เบากว่ายืนเบากว่านั่งนะครับก็เลยเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปติดเตียงไปอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนท่านผู้ชมครับในระหว่างที่ช่วงติดเตียงเนี่ยมันก็ทรมานมากนะครับเพราะว่าเราหนึ่งเราเจ็บปวดตอนที่เรานอนอยู่ จะพลิกจะเอียงเนี่ยมันปวดมากโดยเฉพาะเวลาเราจะไอนะครับโอ้โหท่านผู้ชมมันสะท้านไปทั้งตัวนะครับเวลาไอโคตรทรมานยิ่งถ้าจามนี่โอ้โหไม่ต้องพูดครับเหมือนตกนรกทั้งเป็นถ้าจามนะครับปวดสะท้านไปทั้งตัวเลยครับ ที่สำคัญทำงานไม่ได้แล้วนะครับเป็นภาระต่อครอบครัวนะครับเป็นภาระต่อสังคมไปเลยนะครับผมก็เลย ไม่อยากอยู่แล้วเบื่อนะครับเบื่อตัวเองที่ต้องนอนเจ็บปวดทรมานเป็นภาระให้กับ ครอบครัวนะครับเนี่ย มันไปถึงจุดนี้นะครับแต่ผมก็กลับมาหายได้นะผู้ชมด้วยท่าบำบัดนี้นะครับผมกลับมาหายได้นะครับแล้วก็พยายามทำตามที่อาจารย์ผมสอนอาจารย์ผมคือโสพลแซ่เจงครับอาจารย์โสพลแซ่เจงก็เป็นคนสอนให้เราเนี่ยรู้จักท่าบำบัดนี้นะครับผมก็พยายามทำทำทำนะใช้ระยะเวลาในการรักษาตนเองนั้นอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนครับกว่าจะกลับมาฟื้นได้นะครับอันนี้ผมก็เลยนำวิธีนี้มาสอนท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นไปรักษาตนเองเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะฮะ ผมนอนติดเตียง ผมนอนติดเตียงสี่ห้าเดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีท่านอนทำก่อนเพื่อให้ตัวเองนั้นลุกขึ้นมาได้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะสอนท่านผู้ชมเกี่ยวกับท่ายืนทำพอผมสอนท่ายืนทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะเล่าทั้งหมดนะครับว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมมันถึงเป็นนะครับอ่าคราวนี้มาดูวิธีรักษาก่อนนะครับวิธีรักษาก็คือหนึ่งเราจะยืดกระดูกสันหลังออกครับเห็นไหมพอผมพูดตรงนี้ปุ๊บจะลัดขั้นตอนให้ผู้ชมฟังเพราะหลายๆท่านเบื่อที่จะฟังรายละเอียดพอผมพูดว่าผมจะสอนท่า รักษาท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็รู้สึกดีใจแล้วเออได้ได้เห็นแล้วแต่ท่านผู้ชมไม่เข้าใจหรอกว่าทำทำไมทำเพื่ออะไรท่านผู้ชมแค่อยากจะรู้อยากจะเห็นและรีบไปนำปฏิบัติแต่ท่านผู้ชมไม่รู้ต้นสายปลายเหตุและมันเกิดจากอะไรอันนี้เป็นจุดเสียที่สุดสำหรับคนไทยทุกคนนะครับคือใจร้อนใจเร็วอยากรู้แต่ไม่อยากรู้รายละเอียด เนี่ยเป็นข้อเสีย นะร้อยละแปดสิบเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะผมจะสนองเจตนารมณ์ของท่านผู้ชมที่อยากที่จะรู้จัดนะครับแต่ไม่อยากรู้รายละเอียดนะครับ ฟังตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นท่าทำแล้วอาจจะเลิกดูผมก็ได้แล้วรีบไปทำเลยอันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้ครับถือว่าท่านผู้ชมนั้น ใจเร็วเกินไปนะครับ ใจเร็วไปอ่ะมาดูครับวิธีทำนะครับผมจะใช้มือนะครับชิดเข้าหากันอย่างนี้นะครับแล้วก็หันปลายมือเข้าหากันนะครับจากนั้นผมจะเลื่อนมือลงมานะครับอย่าลืมนะมือหันเข้าหากันนะครับเลื่อนลงมาสันให้มืออยู่ที่ขอบเกงในทั้งสองข้างนะครับใช้อุ้งมือดันดันหน้าดันหน้าขาอ่อนๆนี่นะครับ จากนั้นพอเราดันเสร็จปุ๊บเราย่อเข่าก่อนครับหนึ่งสองสามย่อเข่าเห็นไหมแล้วมือทั้งสองข้างก็ดัน เห็นไหมครับสังเกตว่า แขนสองข้างเนี่ยดันลำตัวอยู่นะครับและแขนสองข้างก็แนบลำตัวด้วยนะครับจากนั้นให้ท่านผู้ชม โยกครับพององอเข่าเสร็จโยกนี้ครับ โงกครั้งที่งอเข่านี่แหละอันนี้เป็นแทอันนี้เป็นเทคนิคใหม่นะครับเพื่อส่งเสริมให้การโยกนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ ถ้าเราเก่งแล้วเราก็ทำขาแขนตรงเอ้ยขายืดขาให้ตรงนี้ถ้าเราเก่งแล้วนะครับเราก็ยืดขาให้ตรงแบบนี้เลยแล้วก็โยกไปนะโยกเนี้ยหนึ่งสองสามให้ได้สามสิบครั้งต่อต่อเซตนะครับ ท่านผู้ชมต้องทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลานะครับสามสิบครั้งอ่ะคราวนี้มาดูการย่อเข่าครับย่อเห็นไหมครับดันแขนสองข้างให้ตรง แนบลำตัวอย่ากั้นลมหายใจนะครับจากนั้นก็โยกไปอย่างนี้ครับ โยกครั้งที่ย่อเข่านี่แหละครับ โยกไปอย่างนี้ให้ได้สามสิบครั้งนะครับทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับโยกไปนะเห็นไหมโยกไปครับให้สันหลังมันยืดนะครับถ้าคุณทำสำเร็จมันจะดังกึกนะครับนี่ดังแล้วผม นี่ครับทำให้ได้สามสิบครั้งพอเสร็จก็ย่อเข่ากลับแล้วดันตัวเองขึ้นนี่คือวิธีรักษา ดูเหมือนง่ายนะผู้ชมนะครับดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยง่ายดีว่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับแป๊บนึงนะครับ แสงมันไม่ได้เลย แป๊บนึงนะครับ ผมเพิ่มแสงก่อนนะ มันดูเหมือนง่ายท่านผู้ชมแต่ความเป็นจริงแล้วมันยากเพราะว่าคนที่เป็นโรคนี้หมอห้ามก้ม แล้วท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมมันท่าที่ก้ม มันจะยืดกระดูกสันหลังออกนะครับ คราวนี้ท่านผู้ชมเห็นท่าทำแล้วทำตอนไหนบ้างทำกี่ครั้งผมบอกหมดแล้วนะทำสามสิบครั้งในช่วงเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลา รอบละสามสิบครั้งเป้าหมายก็คือทำให้ได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนมันจะดังกรึบถ้าดังกรึบเมื่อไหร่เบาขึ้นและหายแน่นอนนะครับคราวนี้มาคุยถึงรายละเอียดแล้วว่าทำไมต้องทำท่านี้ ทำไมต้องทำท่านี้ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับฟังต่อจากนี้ไปจะเกิดประโยชน์สูงสุดแต่ถ้าใครมีสติมีปัญญานะครับฟังให้จบแล้วคุณจะเกิดผลสูงสุดนะครับมาคราวนี้ทำไมผมต้องทำท่านี้ผมทำท่านี้เพื่อให้กระดูกสันหลังมันยืดออกจากกันครับครึบถ้ามันยืดออกจากกันจะมีเสียงดังอย่างนี้ครับครึบ กระดูกจะแยกออกจากกันครับ นี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องทำนะครับคราวนี้มาฟังเหตุผลนะครับ การที่เราเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นหรือปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยมันเกิดจากหมอนรองกระดูกครับหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังกระดูกเรานะครับในแต่กระดูกแต่ละชิ้นจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้นะครับไอหมอนตัวเนี้ยมันมีประโยชน์มากมันทำให้กระดูกเรานั้นนั้นไม่ทับกันมันทำให้กระดูกเรานั้นอยู่ทรง มันทำให้กระดูกเรานั้นโค้งงอได้เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญมากๆเลยหมอนรองกระดูกนะครับอย่าได้ทำลายอย่าได้เฉือนมันทิ้งนะครับมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับคราวนี้มันจะมีปัญหามันไหลออกมาครับมันมักจะไหลออกมาเอาละสำคัญแล้วครับมันไหลออกมาครับมันไหลแบบสองแบบนะครับแบบแรกมันจะไหลแบบปิ้นครับอันนี้รักษาง่ายทำท่าผมประมาณสักประมาณเดือนสองเดือนหายเลยถ้ามันปิ้นนิดเดียวนะครับ แต่กรณีที่สองมันจะไหลไปทั้งยวงแบบนี้ครับอันนี้รักษายากต้องทำท่าผมนานหน่อยนะครับอาจจะสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วแต่คนเป็นมากเป็นน้อยนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงมันปิ้นหรือมันไหลก็ต้องไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอ็กซเรย์ครับซึ่งเสียเงินเสียทองมากมายนะครับเราจะเห็นชัดเร็วมันหายไปครับหมอนรองกระดูกแล้วกระดูกก็ปิดชิดอย่างนี้ครับเมื่อมันปิดชิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บหมอนรองกระดูกที่หายไปเนี่ยมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท ฟังให้ดีนะครับหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทจึงทำให้มีอาการเช่นนี้นะครับ มันจะมีอาการทับเส้นเลือดเลือดจะไม่ไปเลี้ยงขาครับพอเลือดไม่ไปเลี้ยงขามันก็จะชาลงชาลงชาลงขาเราจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยสุดท้ายก็จะพิการไปเองนะครับ ทับเส้นเลือดแต่คราวนี้มันจะทับเส้นประสาทด้วย พอทับเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดความทรมานครับปวดแสบปวดร้อนปวดทรมานปวดเหมือนแบบว่าปวดฟันกรามอ่ะเหมือนปวดฟันกรามที่ขึ้นสมองครับปวดโคตรๆเลยครับแต่คราวนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันย้ายไปที่สะโพกกับขาซึ่งจะเป็นความปวดที่ใหญ่กว่าซึ่งหลายคนก็จะทนไม่ไหวนะครับต้องไปรับมอร์ฟีนต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปทำทุกอย่างให้มันหายทรมานนะครับ และนี่ก็คือต้นเหตุของมันนะครับก็คือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท เข้าใจตรงกันคราวนี้มันกลับไม่ได้เพราะกระดูกชิดติดกันไอ้ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมนี่แหละมันจะอ้ากระดูกออกครับคลึบพอมันอ้ากระดูกออกคลึบมันก็จะไหลกลับที่เดิมมันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็จะหาย ใครฟังถึงตรงนี้จะเก็ตแล้วว่าอ๋อไอ้ท่าที่ทำเนี่ยมันทำให้กระดูกสันหลังยืดออกหมอนรองกระดูกจะกลับที่เดิม ก็เข้าใจตรงกันบางทีทำไม่มีเสียงดังก็หายได้เพราะมันจะค่อยๆอ้าออกมันก็จะกลับนะครับอ่าเข้าใจตรงกันแล้วนะ อาการชาอาการเจ็บปวดทรมานทั้งหมดก็จะค่อยๆหายไปนะครับคราวนี้อันนี้เหตุผลเหตุผลของมันนี่สำคัญแล้วนะฟังมาถึงตรงนี้ครับทำไมมันถึงไหลออกไปได้ เรานี่แหละฟังให้ดีนะครับเราเป็นคนทำให้มันไหลนะครับหนึ่งเราเป็นคนทำให้มันไหลออกไปเองครับโดยใช้ระยะเวลาสะสมนะครับหนึ่ง ยืนนานเกิน ใครที่ยืนอย่างเงี้ยแข็งๆเงี้ยนานเกินนะคุณทำอาชีพอะไรก็ตามแต่คุณต้องยืนอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่ได้ขยับนู่นขยับนี่เลยไม่ยืนแข็งๆนี้นะครับโอกาสเป็นสูงมากถ้าคุณยืนอย่างนี้ทั้งวันนะครับวันละสี่ถึงหกชั่วโมงสะสมสักประมาณห้าถึงเจ็ดปีคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น นะครับเพราะคุณยืนนานคุณต้องพักขาไปข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมคุณจะยืนแข็งทื่ออย่างนี้ตลอดไม่ได้คุณอาจจะพักขาพักแขน เนี่ยพักไปด้านใดด้านหนึ่งครับมันจะเกิดการเซครับหมอนรองกระดูกจะไหลออกไปนะครับยืนนานเกินจำไว้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนั่งนานเกิน นั่งแล้วก็หลังค่อมเนี้ยแล้วก็ทำอะไรอาจจะทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อาจจะขับรถยนต์ขับมอเตอร์ไซค์ขับเรือ อะไรก็ตามครับที่คุณนั่งแบบนี้นานๆแล้วก็หลังค่อมๆ ทำงานออฟฟิศเนี่ย นั่งเย็บผ้านั่งขายของ พวกนี้นะครับนั่งนานเกินและหลังค่อมสะสมนั่งวันหนึ่งประมาณสี่ชั่วโมงบางคนมากกว่านี้อาจจะหกถึงแปดด้วยซ้ำสะสมครับประมาณห้าถึงเจ็ดปีจะมีอาการปวดหลังครับ จะมีอาการบางคนไม่นานเลยบางคนทำนั่งแช่ๆอย่างเงี้ยประมาณสักปีนึงอาจจะไม่ถึงปีด้วยมีอาการแล้วครับปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้า ปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้ามีอาการอย่างนี้แล้วนี่แหละคือต้นเหตุคือนั่งนานยืนนานนะครับ จำไว้นะครับต่อไปคืออะไรต่อไปคือการกระแทก การกระแทก หรือการยกของหนักนะก้มไปยกเงี้ยก้มไปยกบ่อยๆอย่างเงี้ยถ้าคุณทำการก้มไปยกของหนักผิดท่าอย่างนี้บ่อยๆโอกาสที่จะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นก็มีสูง นะครับ กระแทกกระแทกเกิดจากอะไรตกจากที่สูงตกต้นไม้ รถชนการอุบัติเหตุหกล้มพลิกอะไรก็ตามที่เกิดการกระแทกปึกหรือเล่นกีฬาแล้วเกิดการกระแทกกระทันเล่นกีฬาแล้วเกิดการกระแทกตึ้งรถชนท้ายตึ้งแล้วแต่แล้วแต่ความซวยของแต่ละคนนะจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้การกระแทกการบิดตัวอย่างรุนแรง บิดครึบ บิดรุนแรงคือสมมุติเราเล่นกีฬาใช่ไหมอ่ะเลี้ยงบอลอยู่หรือเล่นบาสอยู่เพื่อนตัดบอลไปชั่ว แล้วเหลียวกลับไปเลยครับจะวิ่งไปตามครับแคบเรียบร้อยครับหมอนรองกระดูกเคลื่อน ออกจากเบ้านะครับไปทับเส้นประสาทอันนี้เรียบร้อยนะครับ อย่างต่อมาก็คือการที่เราไปเล่นฟิตเนสหรือออกกำลังกายที่แบบต้องยกอ่ะ ใช้กระดูกสันหลังยกเงี้ย ยกเงี้ยแล้วเกินกำลังครับยกอืดเกินกำลังครึบหมอนรองกระดูกหลังปิ้นทับเส้นเลือดประสาทเป็นได้ภายในครั้งเดียวเลยครับ นี่ถือว่าซวยสุดนะครับอ่ะซวยกว่านั้นมีไหมมีครับ ฟังให้ดีนะครับไอและจาม ไอแรงเกินจามแรงเกินทำให้หมอนรองกระดูกปิ้นออกไปได้ ฟังไม่ผิดมันแล้วแต่ความซวยของแต่ละคนนะครับแล้วก็มีหลายคนด้วยที่ไอและจามแล้วเป็นถือว่าซวยมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาไอเวลาจามเอามือจับหน้าท้องไว้เก่งไว้แล้วค่อยไอค่อยจามอันนี้จะช่วยได้เยอะ อ่านี่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมากเลยนะครับอ่ะท่านผู้ชมเข้าใจหมดแล้วนะทุกกระบวนการแล้วว่าหมอนรองกระดูกนี่เองปิ้นไปทับเส้นเลือดประสาทไหลไปทับเส้นเลือดประสาททำให้เกิด โรคนี้ ปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้าหรือชาวบ้านเรียกสลักเพชรจมมั่ง นะเรียกสะโพกหนีบเส้นประสาทมั่งเรียกอะไรไปต่างๆนานาแต่อาการอยู่ประมาณนี้นะครับจะทำให้เกิดโรคนี้ คราวนี้ที่มันไหลออกไปได้ท่านผู้ชมก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อยเกิดการกระแทกเกิดการบิดตัวเกิดการยกของรุนแรงพวกนี้ส่งผลให้เป็นไอและจามสวยที่สุดนะครับเอาละครบกระบวนการแล้วคราวนี้เราก็ไปดูแลตัวเองนะครับนะไปดูแลตัวเองนะครับหลบหลีกเลี่ยงงานประจำที่ส่งผลให้เป็นมากขึ้นนะครับ แล้วท่าที่ผมสอนไปเมื่อกี้ก็คือท่าที่จะยืดกระดูกสันหลังออกจากการคลืบหมอนรองกระดูกกลับที่เดิมคลายเส้นเลือดประสาทตรงนี้จะหายเลยนี่เข้าใจตรงกันฟังมาถึงตรงนี้เกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอนนะครับเอาละครับต่อไปนี้ ต่อไปนี้ จะเป็นท่าสำหรับคนที่ลุกไม่ได้เพราะมันจะมีผู้คนกลุ่มหนึ่งแหละครับที่เป็นจนสะสมนานซะจนตัวเองลุกไม่ได้นอนติดเตียงแบบผมเนี่ยมันจะมีครับมันต้องมีแน่นอน เพราะฉะนั้นท่าที่ผู้ชมจะดูต่อไปนี้ท่าที่ท่านผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้คือท่านอนทำ สำหรับผู้ป่วยที่นอนติดเตียงแล้ว ทำเสร็จปุ๊บประมาณสองเดือนสามเดือนให้เวลามันไปมันจะกี่เดือนช่างมันไม่ต้องสนใจทำไปเรื่อยๆลุกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ให้รีบทำท่ายืนโอเคไหมอ่ะอันนี้ไปชมท่านอนทำชมครับผม อ้าวมาท่านอนท่านผู้ชม เริ่มต้นด้วยท่านอนคว่ำ นะครับท่าที่หนึ่งเลย โอ้ยเนาะ นอนคว่ำไปครับแล้วก็เอาศอกขึ้นมาชันไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับท่าแรกเนาะ นี่ท่าแรกนะครับ ท่าที่สองครับมันทรมานกว่าท่าแรกหน่อยนะ ให้ท่านผู้ชมครับเอามือนะวางไว้ที่ประมาณศีรษะ นะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยครับท่าที่สอง เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับปื๊ดนี่ครับ ให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับท่านี้ทรมานกว่าท่าเมื่อกี้สองเท่า สามสิบวินาทีครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับ สามสิบวินาทีนะครับอ้าวพอครบก็พอครับโอ้โหเวลาทำทรมานนะคนที่เป็น เหงื่อนี่ไหลมาเม็ดบัลล่มเทิมเลยจะสั่นเลยนะอย่าเก่งนะอย่าเก่งอย่ากั้นลมนะครับแล้วก็พอครับสามสิบวิ ท่าที่สองนะครับอ่าสองท่าไปแล้ว ท่าที่สามครับท่านผู้ชมนอนหงายแล้วนอนหงายแล้วนะ ทำไมพื้นที่มันไม่อำนวยแล้วเกินเอา ฮึบอ่านอนหงายอย่างนี้นะครับ จากนั้นท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวมองไม่เห็นขา เจริญพร แบบนี้นะครับ อ่าโอเค โอเคโอเคท่าที่สามครับท่านผู้ชม นอนหงายครับนี่นะฮะ จากนั้นก็ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งเอาข้างนี้ไขว้ครับไขว้แบบข้างอย่างเงี้ยนะฮะ ข้างไหนไขว้พับเพียบลงไปครับ พับเพียบไป พับเพียบไปนะครับแล้วก็เขย่าครับ เขย่าข้างไหนที่เอาไปไขว้ก็เขย่าครับเขย่าให้เข่าไปติดพื้นให้ได้นะ สามสิบครั้งครับถ้าเกิดมันมีเสียงดังกรึบเมื่อไหร่มันจะโล่งนะครับ เขย่าไม่ไหวก็ใช้มือช่วยเขย่านะครับ ใช้มือช่วยเขย่านะครับ โอเค ต่อมาก็อีกข้างหนึ่งนะครับข้างนี้ชันใช่ไหมข้างนี้ก็ไขว้ไขว้กับพับลงไปครับแล้วก็เขย่า สามสิบครั้ง ถ้าเขย่าไม่ไหวก็ใช้มือครับช่วยเขย่าช่วยกดนะครับ หรือถ้ามีญาติพี่น้องก็ช่วยกดอะไรนะเขย่าไปให้ได้สามสิบครั้งนะครับแรงๆนะให้เข่ามันติดพื้นให้ได้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบมันจะโล่งนะครับอ่านี่ก็คือท่าที่สามนะครับ ง่ายๆเนาะข้างละสามสิบครั้งเอาละต่อไป ท่าที่สี่นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีชิดเก้าอี้นะครับ ถ้าเก้าอี้ไม่มี หาใครสักคนก็ได้ครับนอนใกล้ๆชิดแล้วก็ เอาขาพาดไปครับพาดเตียงพาดเก้าอี้นะพาดไปนะ จากนั้นก็ใช้มือครับใช้นิ้วชิดติดกันหันเข้าหากันนะนิ้วหันเข้าหากันนะแล้วก็เอาไปทาบไว้ที่ขอบเกงในครับจากนั้นก็ดันไว้ครับ ดันค้างสามสิบวิ ถ้าใครดันค้างไม่ไหวก็ดันอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นจังหวะแต่ดันค้างจะดีนะสามสิบวินาทีนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับให้แขนมันตรงแนบลำตัวให้ได้นะครับดันค้างไว้มันจะยืดกระดูกสันหลังออกนะครับอ่าอย่างนี้ครับสามสิบวิก็พอครับท่าที่สี่ง่ายๆเลยเนาะท่าสุดท้ายครับมีแค่ห้าท่านะท่านผู้ชม ท่าสุดท้ายนี่ท่านผู้ชมทำแบบนี้นะครับ ขึ้นไปนั่งบน ส้นตัวเองนี้นะครับแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ครับเอานิ้วชิดติดกันแบบนี้ เห็นไหมหันเข้าหากันนะครับแล้วไว้ที่ขอบเกงในเหมือนเดิมครับดันหน้าขาไว้นะครับจากนั้นก็ยกก้นให้พ้นส้นนะครับแล้วก็โยกลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันแขนลงไปด้วยนะครับเวลาโยกก็ดันลงไปครับ ทั้งหมดก็สามสิบครั้งนะครับ ดันลงไปนะครับโยกแล้วก็ดันลงไปนะครับสามสิบครั้งให้กระดูกสันหลังมันเคลื่อนให้ได้นะครับให้มันดังกรึบให้ได้นะครับไม่ดังก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้ทำนะฮะ สามสิบครั้งก็พอครับอ่าแล้วก็ครบท่านอนทำโอเคครับ และนี่ก็คือท่านอนทำที่ผมทำนะครับมันจะส่งผลให้ผู้ชมลุกขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นใครที่นอนติดเตียงอยู่ทำท่ายืนไม่ได้ให้ทำท่านอนทำท่านี้ซะ ห้าท่าให้ครบนะทำให้ครบแล้วมันจะทำให้ผู้ชมลุกขึ้นมายืนและรีบทำท่ารักษาได้นะครับ คำถาม เยอะคำถามข้อแรกท่านอนทำเนี้ยผมทำได้ไหมผมไม่ได้ติดเตียงดีครับคุณทำด้วยคุณก็ดีมากแต่ผมเน้นให้คุณทำท่ายืนนะครับผมเน้นให้คุณทำท่ายืนให้มากที่สุดถ้าท่านอนทำสมมติคุณนอนอยู่ใช่ไหมคุณอยากจะทำด้วยมันก็ได้ครับทำให้คุณนั้นหายได้เร็วขึ้นแต่เน้นท่ายืนนะครับเพราะท่ายืนเป็นท่ารักษาที่ดีที่สุดนะครับทำท่ายืนให้สำเร็จให้ได้นะครับ โอเคไหมครับอ่า ใครนะครับที่ติดตามผมมานะครับเป็นระยะเวลานานนะผมทำ YouTube มาเนี่ย สิบ สิบหกปีแล้วนะครับแต่ผมทำเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยมาประมาณ น่าจะประมาณสิบปีได้เนาะผมก็จำไม่ได้แล้วว่าน่าจะประมาณสิบปีได้แล้วนะสิบกว่าปีแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้จริงๆว่ะแต่มันยาวนานมากเลยนะครับ ก็ ประสบความสำเร็จทำให้ผู้คนมากมายก่ายกองเนี่ยหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่แสนทรมานนี่ผมก็ดีใจด้วยนะครับท่านผู้ชมมาไปทำแล้ว เกิดผลประสบความสำเร็จ หายทรมานจากไอ้โรคนี้นะครับดีใจด้วยนะครับใครที่ชอบผมใครที่เอ่อชอบรายการนะครับใครที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายอยากจะตอบแทนผมนะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้เลยครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่จะกรุณาครับผมเป็นผู้ให้ท่านผู้ชมละท่านผู้ชมลองสลับกันบ้างเป็นผู้ให้บ้างท่านผู้ชมจะรู้สึกดีมากเลยนะครับและสุดท้ายครับช่วยแชร์หน่อยนะครับช่วยท่านผู้ชมท่านผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้หน่อยนะครับเพื่อที่จะให้วิดีโอนี้ส่งตรงไปยังผู้ป่วยที่เขา ไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับถ้าเขาได้เห็นเนี่ยก็เป็นแสงสว่างนะครับท่านผู้ชมก็ได้บุญนะครับผมก็ได้บุญเขาก็โชคดีไปนะครับขอบคุณที่ช่วยกันแชร์ขอบคุณมากๆเลยนะครับท้ายที่สุดนี้ท่านผู้ชมมันจะมีคำถามมากมายที่ผมจะตอบให้แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ทุกอย่างที่ผมสอนไปนั้น อยู่บนหลักของความเป็นจริงนะครับเราใช้ความจริงนะครับสู้กับไอ้โรคภัยเหล่านี้นะครับด้วยการ คิดค้นท่านี้มาหลายปีนะครับท่าที่ท่านผู้ชมเห็น ดูอีกทีนะครับ สองมือหันเข้าหากันนะครับไหลลงไปให้ถึงขอบเกงในย่อเข่าไว้นะครับแขนตรงสองข้างอย่ากั้นลมหายใจอย่ากั้นลมหายใจนะครับ แล้วก็โยกให้ได้สามสิบครั้ง โยกแล้วก็ผลักแขนด้านหลังนะครับเห็นไหมผมผลักแขนด้านหลังให้กระดูกสันหลังยืดกันนะครับให้ได้สามสิบครั้ง พอครบสามสิบก็พอถ้าใครจะทำมากกว่านั้นก็แล้วแต่แล้วแต่ถ้าคุณรู้สึกดีผมก็ทำไปนะครับได้สามสิบครั้งอย่างน้อย เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับกระดูกสันหลังลั่นมาไหลดังโพร่มาไหลท่านผู้ชมก็จะหาย พอทำเสร็จก็ดัน ขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่านะทำตามไปเรื่อยนะครับท้ายที่สุดนี้ครับท่านผู้ชม มันจะมีคำถามมากมายก่ายกองนะครับแล้วผมจะตอบให้นะครับใครสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับคำถามที่ผมจะต้องตอบทุกครั้งนะครับที่มาทำรายการก็คือ ผมเนี่ยผ่าตัดมาแล้วผมทำท่าของจ่าได้ไหมอันนี้เป็นคำถามที่ดีและผมต้องตอบนะครับใครที่ผ่าตัดมาแล้วนะครับแล้วไม่มีเหล็กอยู่ข้างในทำได้เลยนะครับแต่ต้องให้แผลสมานก่อนนะสักห้าหกเดือนแผลสมานค่อยทำ ผ่าตัดมาแล้วไม่มีเหล็กทำได้เลยสองผ่าตัดมาแล้วมีเหล็กอยู่ข้างใน อันนี้ไม่ห้ามเอ้ยอันนี้ห้ามทำนะครับเพราะผมไม่รู้ผมไม่เคยผ่าตัดนะครับผมจึงไม่รู้ว่าถ้าทำแล้วเหล็กมันจะหลุดหรือเปล่าผมผมเลยห้ามไว้ก่อนห้ามทำถ้ามีเหล็กอยู่ข้างในนะครับโอเคไหมนี่คำถามที่ดีมากเลยนะครับคำถามต่อไปเป็นคำถามที่สุดฮิตมากๆเลยนะครับ ตอนที่ทำท่าของจ่าเนี่ยดิฉันสามารถไปทำท่าบำบัดโรงพยาบาลด้วยได้ไหมแล้วกินยาของโรงพยาบาลด้วยได้ไหมได้เลยครับ เราแค่เสริมมันเข้าไปนะครับถ้าคุณรู้สึกว่ามันดีคุณก็ทำไปทั้งสองทางก็แล้วแต่นะครับได้เลยไม่มีข้อห้ามนะครับ คำถามดีนะครับคำถามต่อไปอาหารที่กินเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างกินได้ทุกอย่างเลยครับ กินได้หมดนะครับ กินเข้าไปเถอะแต่ว่าไอ้พวกกรดยูริกอย่าไปกินนะครับอะไรที่เป็นกรดยูริกอ่ะ มันส่งผลอยู่แล้วยูริกอ่ะนะส่งผลให้ปวดมากขึ้นนะครับในเช่นในกระถินในสะเดาชะอมอะไรพวกนี้ที่มีกรดยูริกเยอะๆนะครับก็อย่าไปกินมานะครับโอเคไหมสำหรับอาหารนะครับ โดยรวมมันกินได้หมดนะครับนะเอาคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อสุดท้าย คำถามต่อไปนี้ก็คือดิฉันทำมานานแล้ว แต่ดิฉันไม่หายสักทีทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หนึ่ง คุณทำถูกต้องหรือเปล่าข้อหนึ่งก่อนนะ ถ้าคุณทำถูกไม่ถูกมันยากที่จะหายนะครับสองคุณทำถูกต้องแล้วแต่ไม่หายสักทีอันนี้ดีถ้าคุณทำท่าถูกต้องหมดแล้วแต่ไม่หายสักทีให้คุณลองดูตัวเองครับว่าคุณยังปฏิบัติตนให้เป็นมากขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่าเช่นคุณยังนั่งนานมากไปคุณยืนนานมากไปคุณยกของหนักมากไป คุณเกิดการกระแทกมากไปอันเนี้ย คุณไปทำหรือเปล่าถ้าคุณทำมันก็หายยากแล้วคุณหลบหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเป็นงานประจำใช่ไหมคุณจะต้องหาวิธีหลบหลีกเลี่ยงมาให้ได้ครับนะครับให้มันน้อยลงกว่ารักษาพูดง่ายๆรักษามาก และทำท่า ทำท่ารักษาให้มากส่วนปฏิบัติงานหน้าที่การงานที่มันทำให้เราเป็นมากขึ้นก็ให้มันน้อยลงไม่ใช่ว่าทำงานมากขึ้นรักษาน้อยมันก็ยากที่จะหายนะให้เข้าใจง่ายๆนะครับเข้าใจโคตรจะง่ายเลยนะครับ คำถามต่อไปนะครับ เฮ้ยครบแล้วนี่เนาะครบแล้วเนาะเอาละประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคำถามนะครับยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับที่อาจารย์ผมสอนไปนั่นก็คือการเอาลมพิษ เอาลมพิษออกจากร่างกายอันนี้สุดยอดของวิชารักษาตนนะครับเพราะว่าจะทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวเราจะไม่เจ็บป่วยจากโรคภัยที่เราไม่รู้จักนะครับคือการเอาลมพิษออกจากร่างกายลมพิษมีสองที่นะครับลมพิษอยู่ในกระเพาะ ลมพิษอยู่นอกกระเพาะถ้าในกระเพาะกินยาอะไรมันก็อาจจะเอาออกมาได้ครับเช่นกินขมิ้นกินยาลมกินนู่นนี่นั่นมันอาจจะเอาลมพิษจากกระเพาะออกมาได้นะครับแต่ลมพิษที่อยู่นอกกระเพาะเอาออกไม่ได้ แล้วมันจะสะสมอยู่ในนั้นท่านผู้ชมจะเป็นโรคสารพัดโรคที่ผู้ชมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเช่นเกิดตุ่มพุพองเกิดผิวคันแดงปื้นเจ็บปวดอะไรไปเรื่อยปวดหน้าปวดกรามปวดข้อเข่าปวดท้องนอนไม่หลับหายใจไม่เต็มปอด เครียดพวกนี้มันคือลมพิษนอกกระเพาะนะครับ มีวิธีรักษามีวิธีเอาออกให้กดติดตามคลิปนะครับแล้วก็กลับไปดูนะครับพิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่าอะไรวะ ลมพิษออกจากกายนะฮะขับลมพิษออกจากกายพิมพ์แค่นี้ก็พอนะมันก็จะขึ้นนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับก็จะรักษาโรคที่เราไม่รู้มันเกิดจากอะไรเป็นโรคที่แบบหมอไม่สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ยมันไม่รู้มันเหมือนกันอ่ะคุณเอายาไปกินก็แล้วกันอย่างเงี้ยครับแต่มันจะมีวิธีครับเอาลมพิษออกจากกายนะครับ แล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือ สมองทำให้เครียดเนาะเราก็สามารถที่จะทำให้ไอ้ความเครียดในสมองลดลงเพราะความเครียดในสมองเกิดจากความร้อนเกิดจากลมพิษนี่แหละครับสร้างความร้อนในสมองครับพอเกิดความเครียดปุ๊บ ความเครียดส่งให้เกิด ลมพิษได้นะท่านผู้ชมต้องฟังตรงนี้ให้เข้าใจนะผมไม่ได้เป็นหรอกอาจารย์ผมเป็นแล้วอาจารย์ผมก็มาสอนนะครับวิธีรักษาคือใช้น้ำแข็งความเย็นโปะในเบ้าตานะครับส่งความเย็นสู่เบ้าตาขึ้นสมองอันนี้จะช่วยให้สมองเรานั้นไม่หดตัวครับมันจะยืดออกอันนี้อยากฟังรายละเอียดเชิงลึกกดเข้าไปดูนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับจ่าพันธ์วิโรจน์ขอให้ผู้ชมเนี่ยขยันทำอดทนทำอย่าขี้เกียจนะครับ ทำช่วงแรกโคตรเจ็บผมบอกก่อนนะครับทำโคตรครั้งแรกโคตรเจ็บเลยต้องอดทนนะครับฝ่าฟันจนกว่าแขนจะตรงเพราะหลายๆคนทำไปแล้วแขนจะงอ นะถามว่าไอ้แขนงอไม่เหมือนตรงเหมือนจ่าเลยผมก็งอเหมือนกันในช่วงแรกเพราะฉะนั้นถ้าทำให้มันตรงได้ต้องฝึกครับฝึกหนึ่งเดือนหรือถึงสองเดือนจนกว่าแขนจะตรงเวลาฝึกก็ฝึกแบบงองอนี่แหละแล้วก็เพ่งไว้ที่แขนนะครับว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงพอท่านผู้ชมเพ่งไว้ที่แขนได้ แล้วทำให้ครบสามสิบครั้งเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทุกวันนะครับแล้วแขนตรงโดยอัตโนมัติในเดือนที่สองที่สามเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าแขนไม่ตรงทำยังไงดีแขนจะตรงได้ทุกคน ตรงให้คนพยายามยักไหล่ขึ้นครับเห็นไหมครับผมยักไหล่ขึ้นเวลาผมทำไม่ใช่แทงไปทื่อๆอย่างนี้นะผมยกยักไหล่ขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันก็ทำให้แขนเรา สั้นขึ้นไปได้นะครับเอาละวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับจ่าพันธ์วิโรจน์อย่าลืมช่วยแชร์ด้วยนะครับจะได้บุญด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ